ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ พี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักแขนเสื้อ แขนเสื้อนะคะ มันจะถักตรงออกมาก่อน แล้วเราจะมาเพิ่มตรงช่วงไหล่ แล้วให้มันเอียงเฉียงเข้ามาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บขอบด้วยลูกฟูก สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์แกรนนี่สแควร์นะคะ ดอกสี่เหลี่ยม สลับสีต่อดอกเฉียง EP นี้จะเป็น EP 9 รหัสคลิปคือ MF159 ค่ะ เราจะเก็บแขนเสื้อกันนะคะ แขนเสื้อเลือกใช้ได้นะคะ ระหว่างสีขาวกับสีแดง พี่เมย์จะเก็บด้วยสีขาว เวลาเราถักแขนเสื้อช่วงแรกเราจะถักวนวงกลมตรงออกมาก่อนนะคะ ถักตรงออกมาประมาณ5แถว 5แถวตรงนี้มันจะเป็นเหมือนทรงกระบอกแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มลด แล้วให้ลายมันเฉียงออกมา แขนเสื้อจะเป็นทรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บด้วยขอบของตัวลูกฟูกเล็ก เราจะต่อไหมเข้าไปนะคะ ตรงใต้รักแร้ ลายที่เราจะใช้ถักจะเป็น double crochet 3ตัวค่ะ เวลาเราต่อเราก็ต่อปกตินะ พี่เมย์จะต่อตรงนี้นะคะ อันแรก ทีนี้เวลาเราต่อ เวลาเราถัก มันจะถูกคั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วช่วงจังหวะของการถักแถวแรกนะคะ ให้ดูแบบนี้นะ อันนี้เป็นลายสามเหลี่ยม ลายสามเหลี่ยมจุดที่เราจะลงนะคะ เราจะลงตรงจุดเชื่อมต่อ1ชุด 1ชุดจะมี3ตัว แล้วเราก็จะมาตรงนี้ ชุดที่2ชุดที่3ตรงกลาง ชุดที่4ชุดที่5ก็เป็นจุดเชื่อมต่อ ตรงที่เป็นดอกสามเหลี่ยมวนรอบทั้งหมดเลยนะคะ ของตัวแขนเสื้อ จะถักด้วยวิธีนี้ ตอนที่เราเก็บริมแขนเสื้อของเสื้อตัวนี้เราจะใช้สามเหลี่ยมนะคะ แล้วพอขึ้นแถวที่2แถวแรกเราก็เก็บแบบนี้นะคะ วนรอบ จนมาถึงจุดเริ่มต้น ตอนที่เริ่มต้นเนี่ยมันจะเริ่มด้วยโซ่3แล้วถัก double crochet 2ตัวลงไปตรงกลาง ตอนที่เชื่อมต่อ ตอนนี้มันเป็นโซ่1นะคะ ทีนี้เวลาเชื่อมต่อ เราแทงนะคะ เราดึงตรงนี้ออกมานิดนึง แล้วเราก็รวบ พอรวบเสร็จแล้วนะคะ แถวต่อไปมันจะขึ้นตรงกลาง เราเอาหัวเข็มเนี่ยย้อน ขึ้นมา2ห่วงแล้วเราก็รวบ ถักโซ่อีก2ตัว Double crochet ค่ะ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ข้างล่างตรงนี้มันก็เป็น double crochet 3ตัวคั่นด้วยโซ่หนึ่งวนรอบนะ อันนี้เป็นแถวที่สอง โซ่หนึ่ง ถักด้วยลายนี้นะคะ5แถว อันนี้เป็นแถวที่สองแล้วค่ะ ตอนที่จบกับตอนที่เริ่มให้เริ่มแบบที่พี่เมย์ถักให้ดูนะ แล้วก็ตอนที่เก็บแถวแรก ช่วงหนึ่งลายตัวนี้5จุดนะคะ 1 2 3 4 5เราจะถักทั้งหมด5แถวนะคะ เวลานับเฉียงนะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ จบลายจบแบบนี้ โซ่หนึ่งนะคะ ดึงผ่านแล้วเราก็ล็อกโซ่ ตรงนี้เราจะตัดเลยนะ ตัดแล้วก็เราจะใช้เข็มปัก cross stitch เก็บดึงตรงนี้ให้อยู่ แล้วนับแบบนี้ค่ะ จากจุดตรงนี้นะ นับไปซ้ายมือ4 1 2 3 4 ใส่ marker จากจุดตรงนี้ นับมาข้างขวา 4 1 2 3 4 ใส่ marker แบ่งใต้แขนเป็นแบบนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะลดนะคะ ลดเพื่อให้ ตรงเนี้ยมันมีแค่5แถวแล้วมันจะเฉียงขึ้น เราจะต่อไหมเข้าไปตรงนี้ เวลาต่อนะคะ ดึงไหมขึ้นมาแล้วล็อก ตรงนี้ก็จะถักเป็น ซิงเกิล พอซิงเกิลเสร็จแล้วถักโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ข้ามช่องมาตรงนี้ เราจะตัก half double crochet ทั้งหมด4ตัว เอ้ย3ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็น half double crochet ก็คือตัว T แล้วก็โซ่หนึ่ง ต่อไปเป็นตัว F อันนี้เป็นการลดนะคะ ลดเฉียง โซ่หนึ่ง นี่นะคะลายมันจะเฉียงแบบนี้ เราถักวนมา จนมาถึงอีกฝั่งด้านนี้ แล้วเราจะลด2ช่อง พี่เมย์จะทำให้ดูตรงช่วงเริ่มต้นกับช่วงลดนะคะที่เหลือตรงช่องตรงนี้มันจะถักเหมือนเดิม วิธีถักลดนะคะ อันนี้ที่เราถักซิงเกิล แล้วเราก็ถัก half double crochet นี่นะคะอันนี้ซิงเกิลนะ นี่ half double crochet อันนี้ double crochet ลดไปแล้วต่อไปลด2ช่อง เวลาจะลด2ช่องนี้ ก็ถักโซ่1แล้วมันก็ต้องถัก half double นะคะก็คือตัว T 3ตัว โซ่1แล้วตรงนี้เป็นซิงเกิล แล้วเราก็หมุนกลับ พอเราหมุนกลับ เราก็ดึง C นี่นะพอดึง C มาถึงตรงนี้ ก็ถักซิงเกิล นี่นะคะพอถักซิงเกิลเสร็จแล้วก็ถักโซ่1 half double วิธีลดก็จะลดแบบนี้ โซ่1แล้วก็ถัก double 3ตัว ถักลดไปเรื่อยๆนะคะจนจำนวนของไอตัว3ตัวเนี้ย มันเหลืออยู่แค่5หลักด้านบนค่ะ เราจะถักลดแขนเสื้อมาเรื่อยๆนะคะจนแถวสุดท้าย เหลือแบบนี้ ถ้านับจำนวนนะมันจะมี ที่เป็นตัวเต็มอยู่3ช่อง แล้วอันนี้เป็น half double crochet half double crochet ค่ะนับแล้วได้5ทรงของแขนเสื้อก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ข้างบนจะกว้างกว่าข้างล่าง ข้างล่างจะมีแค่5นะคะ5แถว งานมันจะค่อยๆออกมาแบบนี้นะ เราตัดไหมเส้นนี้นะคะ แล้วต่อไหมเข้าไปตรงใต้ท้องแขนเหมือนเดิม จุดที่ใต้ท้องแขนน่ะตอนที่เริ่มต้นพี่เมย์เก็บไปแล้วนะตอนที่เราแบ่งตัวนี้ ก่อนที่เราจะถักลายลูกฟูกนะคะ เชื่อมต่อไหมเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง โซ่สามถัก double crochet โซ่หนึ่ง แล้วข้ามช่องมา เราจะลดหลักจาก3หลักเหลือ2หลัก โซ่หนึ่ง ถัก double crochet นะคะ2ตัว ลงไปในช่องโซ่ วนรอบ มาดูจุดที่เราลดนะ อันนี้เป็นจุดที่เราลดจุดแรก เราก็ลงไปช่องใหญ่ โซ่หนึ่ง แล้วมันก็จะมาลงตรงช่องโซ่ตัวนี้ โซ่หนึ่ง นี่ค่ะ ถักลดลงไปตรงช่องโซ่ได้เลย ถักเก็บด้วยลายนี้นะคะ วนรอบ แล้วงานจะมาจบตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ เราจะเก็บด้วยลายนี้นะคะ วนรอบแขน พอเก็บ วนรอบเสร็จแล้วนะคะ มันจะมาเชื่อมต่อตรงนี้นะ โซ่หนึ่งนะ เชื่อมต่อ ต่อไปนะคะ 1เว้น1 ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง 3 4 5 double crochet นะคะ เว้น1หลัก ลงตรงกลาง โซ่หนึ่ง ข้ามตัวนี้ โซ่หนึ่ง ข้ามโซ่มาลงบนหลัก โซ่หนึ่ง ข้ามนะคะ ข้ามค่ะ ข้ามโซ่ ลายมันจะเป็น double crochet โซ่หนึ่ง ข้ามข้างล่างหนึ่งหลัก ลายจะเป็นแบบนี้ เก็บด้วยลายนี้นะคะ วนรอบ ตอนที่จบแถวนะคะ หลักนี้มันจะต้องเป็นเกี่ยวหน้านะ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวหลัง ตอนที่จบแถวนะคะ เชื่อมต่อแทงลงไปที่โซ่แล้ว โซ่หนึ่งก่อนนะ ถักโซ่หนึ่งแทงไปที่โซ่แล้วดึงผ่าน แล้วเวลาเริ่มต้นตรงนี้ก็เป็นโซ่สาม โซ่สาม แล้วที่เหลือก็จุดไหนที่เป็นเกี่ยวหน้าเราก็ถักเกี่ยวหน้า โซ่หนึ่ง จุดไหนที่เป็นเกี่ยวหลัง เราก็ถักเกี่ยวหลัง ความสูงของขอบตามชอบ ใครชอบที่จะเป็นขอบใหญ่ๆก็ถักเพิ่มได้ พี่เมย์จะถักแค่3แถว อันนี้แถวที่2นะคะ ลายก็จะเริ่มเป็นแบบนี้ ที่เราคั่นโซ่เพราะว่าต้องการโชว์ลายค่ะ ถ้าเราไม่มีโซ่คั่นนะ ลายพวกนี้มันก็จะติดกันแน่นแบบนี้ ความสูงของขอบตรงนี้นะคะ ที่เป็นลูกฟูกเนี่ย เราถักได้ตามชอบนะ ตอนจบนะคะ โซ่หนึ่ง ดึงผ่านค่ะ เชื่อมต่อค่ะ แทงลงไปตรงโซ่ แล้วก็ดึง ด้านในนะคะ ซ่อนใหม่ค่ะ แขนเสื้อก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ สองข้างนะคะ ต้องเท่ากันนะ จำนวนห่วงจำนวนแถว นับให้ดีค่ะ ข้างบนจะใหญ่กว่าข้างล่าง แล้วเวลาเรารีดนะ ตรงขอบเนี่ยเราจะไม่รีด รีดพวกนี้ได้ เว้นขอบอย่างเดียว EP ต่อไปนะคะ จะเป็น EP รองสุดท้าย เราจะถักเก็บริมคอเสื้อ คอเสื้อตอนนี้ด้านหลังมันจะสูงกว่าคอเสื้อด้านหน้า จะใช้สีขาวในการเก็บค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ จะมีลิงก์พาไปที่เว็บไซต์ของพี่เมย์ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถให้กำลังใจพี่เมย์ได้ 2 ช่องทางง่ายๆนะคะ โดยการกดเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอโดยการที่กดปุ่มขอบคุณค่ะ หรือปุ่ม Super Thanks นะคะ จะเป็นรูปหัวใจที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ